วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปกว่า 7,000 ปี เพื่อพบกับแท็บเล็ต Dispilio แผ่นไม้จารึกที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์การเขียนของโลกไปตลอดกาล ย้อนไปเมื่อปี 1993 ที่เมือง Dispilio จังหวัด Kastoria ทางตอนเหนือของกรีซ นักโบราณคดีได้ค้นพบแผ่นจารึกไม้ที่มีอายุเก่าแก่ถึง 7,260 ปีก่อนคริสตกาล แผ่นจารึกนี้ถูกค้นพบในนิคมยุคหินใหม่ริมทะเลสาบ โดยศาสตราจารย์ยอกอส ฮูมูเซียดิส ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์ แท็บเล็ต Dispilio นี้มีสัญลักษณ์จารึกที่คล้ายกับอักษรกรีกโบราณ และยังมีลักษณะใกล้เคียงกับสัญลักษณ์ที่พบในวัฒนธรรมวิงกาในคาบสมุทรบอลข่าน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่กว่าอารยธรรมสุเมเรียนเสียอีก โดยสิ่งนี้ทำให้นักโบราณคดีตั้งข้อสงสัยว่าแท็บเล็ต Dispilio อาจเป็นหลักฐานการเขียนที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แทนการเขียนของสุเมเรียนที่เคยเชื่อกันมาก่อนหน้านี้ แต่ที่น่าเสียดายคือแท็บเล็ตนี้ได้รับความเสียหายอย่างมากเมื่อถูกนำขึ้นมาจากน้ำและโคลนที่มันถูกฝังมานานหลายพันปีทำให้การถอดรหัสสัญลักษณ์บนแผ่นจารึกเป็นเรื่องยากมาก แม้แต่โรเซตตาสโตนที่ช่วยถอดรหัสอักษรอียิปต์โบราณก็ยังไม่สามารถใช้ได้ในกรณีนี้ จากการวิเคราะห์ด้วยการหาอายุคาร์บอน แผ่นจารึกนี้มีอายุประมาณ 5,260 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเก่าแก่กว่าการเขียนของสุเมเรียนถึง 2,000 ปี ศาสตราจารย์ยอกอส ฟาโคเรลิส จากมหาวิทยาลัยเวสต์แอตติกายังบอกอีกว่า การที่แผ่นจารึกถูกเก็บรักษาไว้ใต้น้ำเป็นเวลานานทำให้มันไม่ผุพังและยังคงสภาพให้เราได้ศึกษาจนทุกวันนี้ นอกจากแผ่นจารึกแล้ว นักโบราณคดียังพบวัตถุโบราณมากมายในชุมชนยุคหินใหม่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหิน กระดูกสัตว์ เครื่องปั้นดินเผา และแม้แต่ขลุ่ยกระดูก ที่ถือเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดชิ้นหนึ่งในยุโรป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจวิถีชีวิตของคนยุคหินใหม่ได้ดีขึ้น ที่น่าสนใจคือสัญลักษณ์บนแผ่นจารึก Dispilio มีลักษณะคล้ายกับอักษรกรีกโบราณ เช่น เดลต้า เอปซิลอน และแลมดา ซึ่งอาจหมายความว่าภาษาเขียนที่มีอยู่ในกรีกมาแล้วตั้งแต่เมื่อ 7,000 ปีก่อน หากมีการค้นพบเพิ่มเติมในอนาคต ประวัติศาสตร์การเขียนของมนุษย์อาจต้องถูกเขียนขึ้นใหม่ทั้งหมด